กราบเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพข้าพเจ้าสุรัคเมธมหาศิริมงคล เป็น คณะอนุกรรมาธิการและเลขานุการในคณะอนุกรรมาธิการสุขภาพดิจิทัล ขออนุญาตนำเรียนข้อเสนอแนะที่ได้จากการศึกษา ข้อเสนอแนะที่หนึ่ง ทางคณะอนุกรรมาธิการเสนอให้รัฐบาลควรเร่งรัดการอธิบาลระบบ และขับเคลื่อนระบบสุขภาพดิจิทัลให้สมบูรณ์อย่างรวดเร็ว ผ่านกลไกคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติที่มีท่านนายกรัฐมนตรีเป็นประธาน โดยคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ ควรยกประเด็นด้านสุขภาพดิจิทัลเป็นประเด็นหลักในคณะในการทำงานของคณะทำงาน เร่งรัดนโยบายบัตรประชาชนใบเดียวรักษาได้ทุกที่ด้วยสุขภาพดิจิทัล โดยคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติได้มีการจัดประชุมครั้งที่หนึ่งไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบหก และมีการพิจารณาในหลายประเด็น และควรจะยกประเด็นสุขภาพดิจิทัลให้เป็นหลักในการทำงานของคณะกรรมการพัฒนาระบบสุขภาพแห่งชาติ ข้อเสนอแนะที่สอง คณะกรรมการเฉพาะด้านระบบสุขภาพดิจิทัลซึ่งจัดตั้งโดยมติครม.ควรจัดทำและเห็นชอบแผนสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติภายใน ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เพื่อเสนอต่อคณะรัฐมนตรีอนุมัติแผนดังกล่าวภายในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ให้แผนสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติครอบคลุมกิจกรรมการจัดทำพระราชบัญญัติสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติ พศ และเตรียมการเพื่อจัดตั้งสำนักงานสุขภาพดิจิทัลเป็นองค์การมหาชน คณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเป็นคณะกรรมการที่ ดูแลคณะกรรมการเฉพาะด้านระบบสุขภาพดิจิทัล โดยที่มีคณะอนุกรรมการสองคณะคือคณะอนุกรรมการธรรมาภิบาลและแพลตฟอร์มระบบสุขภาพดิจิทัล มีหน้าที่จัดทำนโยบายแผนปฏิบัติงานด้านสุขภาพดิจิทัลแพลตฟอร์มระบบสุขภาพดิจิทัลระดับชาติและกฎหมายสุขภาพดิจิทัล และมีคณะอนุกรรมการวิชาการและระบบข้อมูลสุขภาพระดับชาติ มีหน้าที่จัดทำสถาปัตยกรรมแพลตฟอร์มสุขภาพดิจิทัล หลักเกณฑ์แนวทางการบูรณาการการประมวลผลข้อมูลสุขภาพและมาตรฐานข้อมูลสุขภาพกลางของประเทศ คณะอนุกรรมการทั้งสองคณะ สนับสนุนคณะกรรมการเฉพาะด้านระบบสุขภาพดิจิทัลเพื่อเสนอ นโยบายด้านสุขภาพดิจิทัลต่อคณะกรรมการดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม คณะกรรมการดังกล่าวสามารถปฏิบัติงานภายใต้พระราชบัญญัติการพัฒนาดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบ เสนอเรื่องดังกล่าวเป็นมติครม.เพื่อให้ดำเนินการในทุกภาคส่วน การทำพระราชบัญญัติสุขภาพดิจิทัลแห่งชาตินะครับ เป็นพระราชบัญญัติเพื่อกำหนดให้มีคณะกรรมการสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติ และจัดตั้งสำนักงานสุขภาพดิจิทัลเป็นองค์กรมหาชน ประเด็นสำคัญในการ จัดให้มีคณะกรรมการสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติ หรือ Digital Health Agency Committee เนื่องจากอำนาจในการแลกเปลี่ยนข้อมูลในปัจจุบัน ยังไม่สามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพ ซึ่งเป็นข้อมูลส่วนบุคคลอ่อนไหว ข้ามนิติบุคคล ได้ โดยกระทรวงต่างๆ จะต้องมีการพิจารณาดำเนินการตามพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยสิบสอง ให้ครอบคลุมก่อนที่จะสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพข้ามนิติบุคคล ได้ ดังนั้นจึงต้องมีคณะกรรมการสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติ เพื่อจะมาทำหน้าที่ดังกล่าว คณะกรรมการสุขภาพดิจิทัลแห่งชาติยังมีหน้าที่ปรับปรุงกฎหมายประกาศระเบียบที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพดิจิทัล ยกระดับความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ด้านสาธารณสุข จัดทำมาตรฐานด้านสุขภาพดิจิทัล การอภิบาลระบบสุขภาพดิจิทัล โดยมีการจัดตั้งสำนักงานสุขภาพดิจิทัลเป็นองค์กรมหาชน ทั้งหมดนี้ จะทำให้ ประเทศไทยสามารถแลกเปลี่ยนข้อมูลสุขภาพข้ามนิติบุคคลได้ ซึ่งเป็นอุปสรรคสำคัญ ที่หลาย ๆ ประเทศต้องจัดตั้งหน่วยงานในลักษณะดังกล่าว ใน กรณีนี้ขอยกตัวอย่าง สอง ประเทศ คือประเทศเคนยา ซึ่งมีการจัดตั้ง Digital Health Agency ภายหลังจากที่มีกฎหมายที่คล้ายกับพรบคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคลในประเทศเคนยา เพื่อให้มีการเชื่อมโยงข้อมูลด้านสุขภาพจากทุกภาคส่วน รวมถึงกองทุนหลักประกันสุขภาพในประเทศเคนยา จัดทำมาตรฐานทำระบบการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพ ประเทศออสเตรเลียมีการจัดตั้ง Digital Health Agency มีหน้าที่จัดทำกลยุทธ์และแผนปฏิบัติการด้านสุขภาพดิจิทัลเป็นแผนระยะ สิบ ปี มีกลยุทธ์ด้าน Cyber Security หรือความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ ด้านสาธารณสุข และจัดทำแพลตฟอร์มที่เรียกว่า My Health Application และ ระบบในการให้บริการด้าน Telemedicine หรือที่เรียกว่า Health Direct ข้อเสนอแนะที่ สาม ทางกระทรวงสาธารณสุขและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องควรจะทำและประกาศใช้มาตรฐานข้อมูลสุขภาพ เพื่อให้เกิดความเชื่อมโยงของข้อมูลสุขภาพ เกิดการจัดเก็บข้อมูลและส่งต่อข้อมูลด้วยมาตรฐานเดียวกัน ทำให้เกิดการใช้การใช้ข้อมูลสุขภาพข้ามนิติบุคคลได้ โดยมาตรฐานที่มีอยู่ในปัจจุบันจะครอบคลุมมาตรฐานยา มาตรฐานทางห้องปฏิบัติการ มาตรฐานการวินิจฉัยตามองค์กรตามตามที่องค์การอนามัยโลกแนะนำเช่น ไอ ซี ดี สิบ โดยยังมีมาตรฐานอีกหลายมาตรฐานที่ยังไม่ไม่ได้มีการจัดทำและกับและประกาศใช้ เช่น มาตรฐานทะเบียนแพทย์และวิชาชีพสุขภาพ มาตรฐาน การวินิจฉัย ศัพท์แพทย์สากล มาตรฐานรหัสทางห้องปฏิบัติการสากล และมาตรฐานการแลกเปลี่ยนข้อมูลที่เรียกว่า เอช แอล เซเว่น FHIR ข้อเสนอแนะที่สี่ ทางคณะอนุกรรมาธิการเสนอให้กระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขร่วมกับคณะกรรมการรักษาความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์แห่งชาติยกระดับความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ของหน่วยงานด้านสาธารณสุข โดยมีการสนับสนุนงบประมาณเพื่อพัฒนาบุคลากรกระบวนการและครุภัณฑ์ที่จำเป็นเพื่อให้เกิดความยืดหยุ่นทางไซเบอร์หรือ Cyber Resilience ของหน่วยงานด้านสาธารณสุขภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ตามยุทธศาสตร์ชาติ ด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์ชาติ โดยเน้นที่การ จัดสรรงบประมาณเพื่อให้ ทางหน่วยงานสาธารณสุข จัดหาครุภัณฑ์ที่จำเป็นเพื่อให้เกิด Cyber Resilience สามารถตอบสนองต่อกรณีการเกิด Ransomware และการรั่วไหลของข้อมูลที่เกิดกับหน่วยงานทางด้านสาธารณสุข ข้อเสนอแนะที่ห้า ทางคณะอนุกรรมาธิการเสนอให้กระทรวงการอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจัดทำและขับเคลื่อนแผนพัฒนาบุคลากร ด้านด้านสุขภาพดิจิทัล เพื่อให้มีบุคลากรด้านสุขภาพดิจิทัลเพียงพอภายในสามปี เน้นด้านความมั่นคงปลอดภัยไซเบอร์โดยเน้นฝึกอบรม ทุกภาคส่วนให้มีความพร้อม สร้างผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์ ให้มีผู้เชี่ยวชาญด้านปัญญาประดิษฐ์ที่พร้อมจะพัฒนาและประยุกต์ใช้ปัญญาประดิษฐ์ในประเทศ ด้านเวชสารสนเทศให้แพทย์เภสัชกรบุคลากรทางการแพทย์มีส่วนร่วมในการนำระบบสุขภาพดิจิทัลมาใช้ในด้านการแพทย์และสาธารณสุข ข้อเสนอแนะที่หก เสนอให้กรมสนับสนุนบริการสุขภาพจัดตั้งเครือข่าย ผู้ให้บริการโทรเวชกรรมจัดทำแนวปฏิบัติและกฎหมายที่เกี่ยวข้องให้แล้วเสร็จในหนึ่งปี เครือข่ายผู้ให้บริการโทรเวชกรรมจะทำให้เกิดความร่วมมือในการผลักดันข้อจำกัดด้านกฎหมายต่างๆความเหลื่อมล้ำซึ่งเกิดจากการบังคับใช้ประกาศระเบียบที่เกี่ยวข้องไม่เท่าเทียมกันสนับสนุนให้เกิดการพัฒนาโทรเวชกรรมอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน ทั้งหมดนี้ให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปี ข้อเจ็ด กระทรวงสาธารณสุข ควรประกาศระเบียบคลังข้อมูลสุขภาพเพื่อให้หน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุขสามารถรวบรวมข้อมูลสุขภาพส่วนบุคคลสำหรับการวิเคราะห์ข้อมูลจากทุกหน่วยงานซึ่งครอบคลุมกรมการแพทย์กรมสุขภาพจิตกรมควบคุมโรค ระบบ Financial Data Hub และ Health Data Center ซึ่งเป็นคลังข้อมูลในกระทรวงสาธารณสุข ให้สามารถเข้าถึงได้จากทุกหน่วยงานในกระทรวงสาธารณสุข ข้อเสนอแนะที่แปด กระทรวงสาธารณสุขและภาคีเครือข่ายเช่นสถาบันข้อมูลขนาดใหญ่องค์กรมหาชน ดำเนินการให้สถานพยาบาลและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งภาครัฐและเอกชนในประเทศไทยเชื่อมโยงข้อมูลผ่านระบบ National Digital Health Platform ของประเทศ ให้เกิดความเชื่อมโยงจากทุกระบบทั้งระบบไทยดีหมอพร้อม Health ไอ ดี ทั้งหมดนี้เป็นข้อเสนอแนะที่ทางอนุกรรมาธิการเสนอจึงเรียนมาเพื่อโปรดพิจารณา